ใครที่ขอสิงโตนะครับ vs หมาป่านะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นหมาป่านะครับ กับโกเลมโกเลมโกเลมอยู่ไหนโกเลมอยู่ไหน นี่กับโกเลมเขียวนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ และสนามนะครับที่ผมจะใช้เล่นในวันนี้นะครับ นี่เลยเป็นสนามใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมาไม่นานมานี้เองนะครับ ไปลองเล่นกันเลย เมื่อโกเลมร็อคเดอะฮักมาเจอกับหมาป่าซิลเวอร์วูฟจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาชมกันยกแรกเลยครับผม แล้ว โอ้โห หมาป่าตีไปแล้วตี โกเลมไปแล้วครับโอ้โห มายกแรกใครจะชนะครับผม ยกแรกครับยกแรกโอ้โหนิ่งมากเลยครับนิ่งมากเลยครับนิ่งมากตีตีตี โกเลมตีโอ้โหต่างฝ่ายต่างนิ่งนะครับผมดูเชิงกันใหญ่เลยมาอู้ เร็วๆตีเร็วๆหน่อยโอ้ยอุ้ยเมื่อไหร่จะชนะเนี่ยอุ้ย
ผมขอตัดภาพไปยังช็อตสุดท้ายนะครับ เพราะว่าหมุนนานเกิน
ยกนี้ใครจะหมุนนานกว่ากันนะครับผมโอ้โหอ้าว โกเลมเป็นฝ่ายชนะนะครับยกแรกครับผม มาเจอกันยกที่2ครับยกที่2ผมจะพยายามชูตให้แรงกว่าเดิมนะครับผมเพื่อให้มันชนกันนะ โอ้โหครับยกนี้ครับโอ้โห มีลุ้นครับยกนี้ครับมีลุ้นครับ มีลุ้นครับ โอ้โห แต่นิ่งนะนิ่งมากๆเลยนะครับผมต่างฝ่ายต่างนิ่งอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหเอา
ผมขอตัดภาพไปยังช็อตสุดท้ายนะครับ
เข้าไป นิ่งโหไม่มี
เพราะว่าหมุนนานเกิน
โอ้โห ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับในการหมุนนานเนี่ยโกเลมเป็นฝ่ายชนะนะครับยกที่2ครับ มาเจอกันยกที่3ครับขอเป็นยกตัดสินนะครับยกสุดท้ายนะ เริ่มเลย เอามีลุ้นครับรอบนี้ครับ มีลุ้นครับรอบนี้ เอา
ขอตัดภาพไปยังช็อตสุดท้ายอีกเช่นเคยนะครับ
นั่นว่าแล้ว
หมุนนานเกิน
นั่นไง โอ้โหโกเลมเป็นฝ่ายชนะ